ขออนุญาตนะพี่นะขออนุญาตพวกเซียนนะชอบเล่นเนื้อนี้ครับ
อ๋อเหรอ
ก็ต้อง
อ่ะเก่าก็เก่าอ่ะอ่ะผมไม่ได้ซื้อผมซื้ออินโดจีน อ่ะ โอเคสวัสดีครับ อ่ะ
นี้ฝั่งนี้เซียนที่เลือกไว้ครับ
ฝั่งนี้เขาตีเก๊
ไม่ได้บอกว่าอะไรแต่เขาบอกอันนี้
มันจะเป็นย่อยซะเยอะนะครับ มันมันไม่มีอะไรหลักเลยครับพี่ ถ้าพักก่อนปีสองพันห้าร้อยมักจะได้ตังค์ ถ้าหลังปีสองพันห้าร้อยก็จะยากหน่อย มีอย่างอื่นไหมครับ เอาแบบให้ ได้หน่อย มาเลย ว้าว ไม่ไม่ได้เลยอะครับพี่ นะไม่เป็นไรนะคราวหน้าว่ากันใหม่นะครับ
มีที่คออยู่
มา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  ไล่วารีเท่าไหร่ครับ แขวนพระแบบนี้ผมว่าชีวิตพี่ก็ต้องดีนะ เพราะว่าพระดี นี่รุ่นหลัง ครับ อันไหนยังไงบ้างครับ หรือว่าให้ผมดูเฉยๆว่าแท้หรือเปล่า
ก็ถ้า ปล่อยได้ก็จะปล่อย
แบบนี้เท่าไหร่อะครับ
ก็ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอาจารย์
ลองดูครับเท่าไหร่ ลองตีราคาได้เลยครับ
ผมก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันอาจารย์ผมไม่เคยปล่อยพระ
อ้าวคุณอาลองลองตั้งเลยว่าเท่าไหร่ได้พี่ลองตั้งเลยว่าเท่าไหร่ได้ นะครับ หรือไม่ก็ลองกลับไป search ราคาก่อนคราวหน้าค่อยมาได้คราวหน้าก็อีกไม่กี่ไม่กี่สิบวันนะครับ ครับ อ่ะกลับไปทำเช็คราคาดูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมาใหม่ได้ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณนะครับ
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา หนึ่งร้อย บาท
เปิดตัวแอป SK Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
SK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK Check พระหรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย
อ้าวว่าไงพี่คง
มาแต่เช้าแต่ช้าเรา
อ่า มีอะไรแบบแปลกใหม่บ้างไหม เราซ้ำๆมามันก็จะซ้ำๆกันเลยดิ อ่าเราเปลี่ยนมามั่ง อ่ะเท่าไหร่อ่ะ
ในพระราชบุรี มา จานนี้ไม่เอาอ่ะ
จะมีเป็นแสนองค์เลย ในหูในตัวมันจะงงกันหน่อยป่ะ
ผมก็เพิ่งเจอเลยแบบนี้
มี มีมีผมมีเยอะ บอกว่าเปลี่ยนอะไรที่แบบว่าผมยังไม่มีมามั่ง อ่ะเท่าไหร่ตรงนี้อ่ะ ไม่ได้ โอเคเท่าไหร่
เอาหมื่น
ฮะ
เอาหมื่น
แปดพันต้องโดน
เจอไม่เอาอ่ะ
เยอะแบ่งคนอื่นมาเดี๋ยวคนอื่นไม่ได้ตังค์
แล้วก็เงินอ่ะ
อ่า หน้านี้มันจะเป็นหน้ามูลนิธิปีหนึ่งหกไม่ใช่หนึ่งสาม อ่ะ
เธอก็โตนี่ไม่ถึงเลย
ไม่ถึง เนื้อมันเนื้อมันต้องเหมือนกับบางกระทิงเหมือนกับบ้านกลางอ่ะ อ่า
อันนี้อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นร้อยปีนะพี่โอ๊ต
ล่ะ เป็นร้อยปีเลยเหรอ
ครับก็ต้องมันจะเป็นเนื้อฟูๆเหมือนเหมือนเอ่อวัดระฆัง ไอ้ สมเด็จโตอ่ะที่ว่าพวก พวก ขออนุญาตนะพี่นะขออนุญาตพวกเซียนนะชอบชอบเล่นเนื้อนี้ครับ
อ๋อเหรอ อ้าว
ทีนี้ผมไม่กล้าว่า <laughs> ไปลองพี่โอ๊ตลอง
อ่ะเก่าก็เก่าอ่ะอ่ะอ่ะเท่าไหร่อ่ะอะไรก็เก่าแล้วอ่ะเท่าไหร่อ่ะ เอออย่างนี้ถือว่านี่พี่เริ่มดูพักเก่งแล้วเนี่ย เท่าไหร่ข้างบนอ่ะ
อันอันอันนี้ไม่ได้นะครับพี่โอ๊ต
ไม่ได้
อันอันนี้อธิบายนิดนึงนะครับขอขออนุญาตอธิบายนะครับ
ฮะ
ได้มาจากวัดสุทัศน์ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดครับเป็น
มันจะเป็นเจ้าคุณมันจะเป็นเจ้าคุณสุพจน์อะดิ
ใช่ครับก็คือว่า
มันจะไม่ใช่อินโดจีนอะดิ
สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
อ่ามันจะ
เช่าจากวัดเลย
ถูกมันเป็นเจ้าคุณสุพจน์ไง
แต่มันไม่ถึงยุค
มันไม่ใช่อินโดจีน
อ๋อมันไม่ใช่
ใช่เจ้าคุณสุพจน์เอากลับมาทอดอีกทีหนึ่ง
อ๋อ ถ้าถ้าอย่างนี้เขาจะเล่นอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ ถ้าถ้าถ้า
ผมไม่ได้ซื้อผมซื้ออินโดจีน
พี่โอ๊ตไม่ อ๋อใช่อินโดจีนใช่ไหม ถ้าอย่างนี้ถ้าเกิด ก็คือว่าอย่างอย่างอันนี้ใช่ไหมครับยังไม่ได้ใช่ไหมครับ
ยัง เอาอย่างเงี้ยเข้าใจง่ายเลย
ก็อาจจะเป็นยุคหลังหรือเปล่าครับพี่โอ๊ต
เอาถ้าเป็นยุคหลังก็ยังไม่มีราคา
ก็ ถ้า
ใช่ไหมพอเป็นยุคหลังก็ไม่มีราคา
มันมันมันก็เก่านะพี่พี่โอ๊ตลองลองลอง
หลวงพ่ออะไรสร้าง
อ่าพี่โอ๊ตผมเคยจำคำพี่โอ๊ตบอกว่า
อ่า
ถ้าถ้าเนื้อเก่าแล้วพิมพ์แปลกเนี่ยแท้แล้วออโต้เลย
ถ้าถูกแล้วใครสร้าง
อ่าอันนี้
ถ้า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 เนื้ออย่างนี้แล้วพิมพ์แปลกสมเด็จโตสร้าง
ครับถ้า
แต่ถ้าเนื้อถ้าเนื้อเท่านี้แล้วพิมพ์แปลกใครสร้าง
<laughs> ถ้าอย่างเงี้ยมันมันมันแพงมันแพงแน่นอนครับนะ
อ่าถ้าเนื้อแบบเนี้ยแล้วพิมพ์แปลกเป็นสมเด็จโต
ครับ ครับ
อ่าแล้วถ้าเนื้อแบบนี้แล้วพิมพ์แปลกเป็นใครสร้าง
จะเป็นคุณนาคก่อนครับ
อ่า ใช่ไหมถ้าเป็นปู่นาคก็ราคาปู่นาคแล้วพี่จะไปซื้อแพงกว่าปู่นาคไอพิมพ์ที่ชัดเจนมันก็ต้องงงกันเป็นธรรมดาล่ะ
อืม
เอามา
อันนี้อันอันนี้ขอองค์ละพันได้ไหมครับ
ว่าเลย ได้สิได้สิได้สิ
อันนี้อันนี้ขอถ้าเกิดผมจะขอสักห้าพันได้ไหมครับไม่
ผมไม่ผมยังหาความชัดเจนไม่ได้ว่าเป็นใครสร้าง
มันมันน่าจะเป็นสองสี่ห้าศูนย์นะพี่เป็นเป็นพิมพ์โบราณนะครับพี่โอ๊ต
ถ้าสองสี่ห้าศูนย์เนี่ยแสดงว่าพ่อปานต้องถอดพิมพ์สมเด็จโตเลยเนี่ย
ที่พี่โอ๊ต พี่โอ๊ต ยุคแรกเลยอะครับเนื้อมันเก่าอะครับ ผมผมผมดูว่าเป็นเป็นพิมพ์โบราณยุคแรกครับพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตเคยบอกว่าอะไรนะครับอ่า
เอาง่ายๆอย่างเงี้ยพี่กับ
เนื้อเนื้อดินเนื้อดินร้อยองค์ไม่เท่าเนื้อ
พี่พี่พี่กับผมมาเห็นพร้อมกัน
เนื้อผงองค์หนึ่ง ครับ
แต่คราวเนี้ยเมื่อพิมพ์เนี้ยเขาเล่นเป็นพระปาน แล้วเราจะต้องมาพลิกตำราว่าสมเด็จโตสร้างพิมพ์นี้ก่อนพระปาน
เข้าใจครับ
มันมันมันได้นะความจริงก็จะเป็นงั้นแต่ยังไม่มีเวลาอธิบาย
ได้
เดี๋ยวรอให้ผมเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปนั่งอธิบายกัน
แล้วแล้วแล้วอย่างนี้ ได้ไหมครับ
ฮะ
ราคายังไม่โดนยังยังไงพี่พี่โอตีราคาให้เท่าไหร่เอาไว้ก่อนเผื่อไม่แน่
ไหน
อย่างเงี้ยครับ
ผมก็ต้องตีราคาไปสักสองพันก่อน
สองพัน
อ่ะอันนี้สี่พันเนี่ย เห็นไหมอันไหนซื้อได้รู้ปีชัดเจนได้ตังค์
ครับครับ อ่างั้น
ง่ายเลย
อันนี้อันนี้สองพันได้ไหมพี่
อ่ะสองพันอ่ะโอเคอ่ะเตรียมตัวได้สมเด็จโตสร้างพิมพ์ขี่ไก่มึงได้ทะเลาะกับชาวบ้านแน่
ครับ ได้ครับ